สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม CookieRun OvenBreak นะครับ ก็วันนี้นะครับวันจันทร์ที่1มีนาคมนะครับ ก็เข้าสู่เดือนใหม่เนาะในเดือนมีนาคมนะครับ ก็เข้าสู่ช่วง Random Set นะครับ มาพบกับช่วงนี้ได้ทุกวันจันทร์เลยนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้มาสุ่มเซต เล่น เหมือนกันอีกเช่นเคยนะครับ ไปที่โอ้ยกดผิดจะไปเข้าสนามแข่งอันนี้มาเข้า Cookie Challenge นะฮะ ไปที่สนามแข่งนะฮะ แล้วก็ไปที่ดินแดน ดินแดน9เหมือนเดิมนะฮะ นี่ก็จะเป็นเซตเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ที่วิ่งไปนะครับ ก็คือคุกกี้แซนด์วิชนะครับ กับคุกกี้รสมะม่วงนะครับ ก็คือเซตตามนี้เลยเนาะที่อยู่เซตที่6นะครับ แล้วก็สุ่มเซตใหม่นะฮะ1 2 3โอเค รอบนี้นะครับได้ คุกกี้รสชูครีมนะเป็นผัด2นะครับ ส่วนผัดแรกเนี่ยเป็นคุกกี้ รสครีมโยเกิร์ต นะครับ ก็คือเป็นผัดแรกนะฮะ สำหรับตัวเพชรที่สุ่มได้นะครับ ก็คือตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะเป็นจอมยุทธลูกพลัมแห้งนะครับ ซึ่งเป็นเพชรของ คุกกี้รสพลัมนะครับ ส่วนสมบัตินะครับ ก็จะมีไอศครีม เยลลี่หมีนะครับ ลูกตุ้มแม็กซ์มาแล้วก็เหรียญรูปมงกุฎเงินนะครับพร้อมแล้วก็ไปเล่นกันเลยครับ โอเค ผัดที่2นะฮะ กับคุกกี้รสชูครีมนะฮะ โอเค จบแล้วนะครับ ก็ได้ไป 230 ล้านนะครับ ในเซตนี้นะครับสำหรับช่วง แรนดอมเซต นะครับ อ่ะ จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับช่วง แรนดอมเซต นะครับ ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยละกันเนาะในคลิปนี้นะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ